มาแล้วมาแล้วสปอนเซอร์ดอกบอดอกเอ็มร้อยสปอนเซอร์เพราะของเขามีสวมอยู่นะอืม
อืม สปอนลอย
ใช่ล่ะพ่อใหญ่แขกสวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อมาน้ำมูไปเด้อไปพี่ละ
โอ้ อาแขกมาแล้วนะครับ
ครับ อ้าวนะพล
ไปบนละเวทีบนละ
สปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์ได้แล้วเด้อได้แล้วเด้อ
เอาเครื่องเดิมเครื่องเดิม
ครับผม
แล้วกินเบิดขึ้น
ครับผม
อย่าไปให้แล้วกินเบิดขึ้นน่ะ
เรียบร้อยขอมาจัดให้
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
สบายดีสบายดี
ครับครับผมมองก็มาจากเลย
ก่อนไปน้องครับอ้าวพอกันคลิปนี้ครับ
เอาเป็นห้องอดีต
สวัสดีครับพี่น้องครับอ้าว อัปเดตน้ำเพิ่นนั่นจะน้อยพี่น้องครับ ตุ่มโฮมกันครับบรรดา ยูทูบ เฮา นะครับมื้อนี้มาเบิ่งตั้งเวทีใหม่ นะครับตั้งเวทีสิเรียนมืออื่น พออาทิตย์ละมากก่อนหมู่แล้วเราแต่เช้าแล้วแล้วเราบ่พ่อ กินข้าวไปเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วสิไปซื้อปลากระป๋องไปแกง ซื้อปลากระป๋องไปแกงสิเสียร้อนหาเก็บปลาอีตูน้ำ ถ่ายกินน้ำกันเด้อ นี่ล่ะผมถ่ายคลิปแล้วผมสิเมื่อน้ำก้นนี่ ครับครับ มาย่างมาเบิ่งตั้งปีก่อนโอ้รถหน้าไฟมาแล้ว เวทีเครื่องเสียง ระบบ ซุ้มเสียงสวัสดีครับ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 
เสียงมาใหม่ครับผม
สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับป๋า
นี่ครับ พร้อมแล้วครับ เครื่อง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เป็นตู้ร่องหนครับ
ตู้ล่องหน
แมนครับ
มาไหมเนี่ยตู้ล่องหนเบิ่งครับพี่น้องครับปุ่นผาคุ้มอยู่ปุ่นครับแนมไปสิบ่เห็นนะครับเพราะว่ามันล่องหน <laughs>
ร่องหนครับยังมาแรงอยู่ครับ
ปาดตั้งไปได้บักหลายเติบแล้วตัวเนี่ย ของแท้ของแท้นะครับพี่น้องครับ
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
ตั้งให้เลย
รถเอียงรถเครื่องปั่นบ่คันนี่
ตู้รถตู้
โอ้รถตู้
เตาตู้ลำโพง
ปาดตัว
ก็สิได้เห็นสิเป็นว่าช่องแรกนะครับนี่สิได้เห็นลำโพงไหมครับ
แม่นบ่ เว้ย
ช่องแรกเลยครับเนี่ยครับ
ช่องแรกเลยครับ
เปิดปุ๊บนี่เห็นก้อนโมเลยนะครับ
แม่นบ่
โอ้ยเปิดถึงกินกินเจ๊กออกเลยเนี่ย
เขาเจ้ามาถ่ายหลายช่องเลยเด้นี่
บ่ได้เห็นครับบ่ได้เปิดรถให้ไปเบิ่งนะครับ
บ่ บ่ทันได้เลยโอ้จัดลอยคือฟุกแต่พี่น้องครับ
ช่องเจ้าเนี่ยสิได้ บ่ร้านกินเจ๊กก่อนหมูเลย
ปาดตัว บ่แม่นสิได้เสียเอ็มร้อยเลยที่ข่อยบัดเนี่ย
เสียแล้วบาทนี้
ปัดปัดปัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสนับไปซื้อปลากระป๋องซื้อเอ็มร้อยมาฝากนำ
ถ่ายก่อนเนี่ยเราจะส่งกันอยู่เขาก่อนเนี่ยต้องถ่ายก่อน
จะคนจะคน เนี่ยเอ็มร้อยมาเนี่ยจักโลนึงเนี่ย
รู้ไปแล้วครับนี่พ่อ
อ่าโอเคมาแล้วพี่น้องครับ
ยังนอนนอนเหมือนตื่น
ช่องนี้กับบนลงนะครับ
เต้โอ้ช่องใหญ่เพิ่นไปเอารถแห่
โอ้ยยัง
เพิ่นไปเอารถแห่ชัยภูมิ
นี่นี่ช่องเฮานี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาท่านพอดีครับพี่น้องครับนี่ขออนุญาตบาทครับเด้อสวัสดีครับ ขออนุญาตบาทครับเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งคลิปนี้นะครับฟุกพอดีเพิ่นว่า
เปิดออกเนี่ยถือกินเจ๊กเลย
โอ้ยเปิดเขาจะว่ากินหัวน้ำตัวเนี่ย เขาจะว่าหัวน้ำ เออ
ห้าร้อยสี่กระดาษตู้ใบนี้
<laughs> ซุ่มน้ำกลนมาได้กินด่างมันว่าผมกินหัวน้ำก่อน เอา จังหวะจังหวะเนาะพอเนาะเออกับผู้สาวได้เปิดซิ่งเลย ใจวายเลยเว้ยเนาะเอา
โอ้ตีไว้ตีให้หัวหน้าเพิ่นมาเปิดด้วย
โอ้เพิ่นเพิ่นบ่ทันมาบ่คือจังได
เพิ่นก็ไปร้อยอันนั้นเด้
เต้เพิ่นสิบ่ให้ผมสิมาเปิดซิ่งของเพิ่น <laughs> เพิ่นสิบ่ให้ผมสิมาเปิดซิ่งของเพิ่นบัดนี้เนี่ย <laughs>
แล้วต่อผ้าไปร้อยรถแห่
โอ้โหครับยืนยันจากป๋าแล้วว่าซั่นป๋าไปร้อยรถ <laughs> ฮะคือเก่าคือเดิมนั่นแหละพี่น้องนะครับผู้ใดทายกับเบิ้งคือเก่าพี่น้องเอ๋ยนะครับทีมงานเฮาคือเก่าคือเดิมนะครับเบ้าด้วงหัวมวนกันซื่อๆนี่แหละนะครับ บอดเพิ่นก็สิมีมาเก็บรายละเอียดอีกเทื่อนึงนะครับช่องใหญ่เพิ่นก็โอ้ย เพิ่นเฮ็ดดีก็ช่องน้อยนะครับช่องน้อยเฮาก็ถ่ายแค่ลวกๆไปซื่อ ถ่ายไปพี่น้องได้เบิ่งนำกันซื่อๆนะครับ นั่นเด้อีกช่องนึงเบ้าเอก มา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 เปิดซิงเนี่ย นั่น อันนี้คืออันป้า ป้าเพิ่นว่ารถรถแกตู้ลำโพงมานะครับเนี่ยพี่น้อง
รถหกล้อนะครับรถตู้เนี่ย
รถตู้เลยโอ้นั่งได้หลายคนตัวสั่น <laughs> อันนี้คือโครงสร้างตู้ลำโพง แล้วก็สิยกลำโพงจากตู้นี้มาลงเสนี่นะครับพี่น้องครับโอ้ยเปิดซิ่งเลยครับพี่น้องครับเอา อาบนสวัสดีครับอาบนโอ้ยมาจากกรุงเทพพุ่นบ่เนี่ย มาจากกรุงเทพพุ่นบ่
ไปไทยทน
โอ้ไปไทย โอ้ไปไทยโดนมาแต่นะพุ่นบ่ เอาให้เพิ่นเตรียมการก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวจังไหน เพิ่นลงตู้จังสียางมาเบิ่งนะครับเนาะเอา บ่าวเอก เออ เพิ่นว่าสิได้เปิดซิง
คือจะว่าสั่น
เปิดซิงตู้เนี่ย
มันคือหยัง
ตู้ลำโพงใหม่ไงแกะกล่องเลยเพิ่นว่า
โอ้นี่ตู้ อันนี้ตู้ลำโพงใหม่มันบ่
อันไปยืนว่านะเพิ่นเนี่ยพอดีช่องจานร้อยเปิดซิงเลยว่าซั่นเออช่องใหญ่บ่อยู่ช่องใหญ่ไปชัยภูมิไปรถแห่ว่าซั่นเจ้าเปิดซิงเลยเพิ่นว่าจังซี่
บ่ stop ก่อนเถอะเนาะ
เออบ่
stop ก่อน stop ก่อน
สองช่องเลยเฮา
เออโอเคโอเค
เออ เนี่ยทางนี้เป็นเวทีพี่น้องครับ
stop ก่อน stop ก่อนไปเวทีแล้ว
ถ้า ถ้าเบิ้งพี่น้องถ้าเบิ้งตู้เครื่องเสียง
ต้องถูกไหมนะครับ
นี่ ทางนี้กับเวทีนะครับพี่น้องเพิ่นกำลังตั้งอยู่เอา เดี๋ยวมาเบิ้งเครื่องเสียงใหม่น้ำกันพี่น้อง พอดีเลยโอ้ยว่ามันเปิดซิ่งผู้เดียวลืมบ่าวเอกก็อยู่น้ำกันมาเลยเปิดซิ่งสองคนเลยบัดนี่ ป้าเพิ่นว่า
เออเออโอเค
ป้าเพิ่นว่า
ชาร์จได้แล้วสิ
เปิดฝาตู้ออกนี่คือว่า แกะกล่องเลยนะครับ เพราะว่าช่องไหนพวกท่านมีไทยเพิ่นว่ามีแต่เขาเจ้ามาถ่ายเวทีเขาเจ้าก็ไปพอได้มาถ่ายเวทีก็ไปแต่ว่า เจ้าในช่วงพอดีเวลาเลยแล้วว่า
คันนี้มันบอก
เออคันนี้ละ
อันนี้มาจากกรุงเทพเลยบ่เนี่ย
แมนเนี่ยนาพ่นเรามานี่ พอดีเลยพี่น้องครับในบ่เบิ่งชุดใหม่น้ำกันพี่น้องครับ
มันจะมันจะเปิดมาแรงหมดดิ
เปิดนี่ละเพิ่นว่าสิเปิดเดี๋ยวนี้เด้อเดี๋ยวนี้ ที่แรกเพิ่นว่าสิถ่าช่องใหญ่มาถ่ายเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นก็สิบ่ทันดอกเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยสิเปิดใส่เลยแต่ช่องใหญ่มาเก็บรายละเอียดเอาอ่าเพราะว่าบอสโจไปเอารถแห่อยู่พี่น้องนะครับ ย่านบ่ทันเสร็จเพิ่นก็เลยเอาเตรียมการก่อน นะครับ เออย่านบ่พุทธาย่านบ่ทันนั่นล่ะอันเดียวกันเอา ถามเบิ่งนำกันพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาต บาดคำเด้อคลิปนี้เด้อนะครับขออนุญาตเปิดซิ่ง นะครับขออนุญาตเปิดซิ่งสู่พี่น้องดูนะครับ ตู้ใหม่มาถึงแล้วว่าสันเพิ่นว่า จังหวะมาพอดีว่าสิมาซื้อปลากระป๋องว่าหั่น ก็เลยขี่ผ่านมาเห็นโอ้ยเขาเจ้าก็สิทายหลายคนและล่ะสนอกก็เลยเอาบ่เป็นหยังเขาเก็บภาพสู่พี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปจักช่องก็เลยวางสินะครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับเพิ่นกำลังปรึกษากันอยู่ นะครับ อ้าวเปิดแล้วเปิดมีด
เปิดสาร
โอ้ยใหม่ๆเยี่ยมๆเลยตัวนี้พี่น้องเอ้ย พาดป๋าไหม
เครื่องเสียงใหม่ๆเลยนะครับ
กินเจ๊กออกมาเลยป๋า
สองสองนะครับพี่น้องเปิดซิ่ง
นี่ละ สาวน้อยปีนี้ซื้อเครื่องเสียงไหมครับ
บอสผาเราโยกโป้ให้เลยพี่น้องครับนี่
บ่หลายดอกหาล้านกว่า
ปัว หาล้านกลัวซื้อหน้าได้สี่ทงหมดตัวข่อยเนี่ย พวดแล้วพวดแล้วพี่น้องเอ้ย
โมแมนสาวน้อยนี่บ่ซื้อไม่ให้ได้ไหน
การเห็นบ่ป๋าเราว่าขันบ่แม่นสาวน้อยบ่ซื้อไม่แต่พี่น้องครับเมื่อการันตีจากป๋าเลย นะครับนาพ่นเล่าเป็นคนขับรถขึ้นมาเองเลยพี่น้อง
มาจากกรุงเทพใหม่ๆเลยบ่
โอ้ยมาใหม่ๆเลย
หอดอุ่นๆเล่นมาเนี่ย
แขกกองเลยเบ้าเอกอ่ากินเจี๊ยกหอมหุยๆเลย
เออเนาะเด็กกินเค้กเลย
เนี่ย
ไม่ครับ
เกตัวนี้มันน่าจะเข้ากันได้
เปิดแล้วเปิดแล้ว เพิ่นก็สิยกไปใส่รถคันนั้นบัดนี้เพิ่นก็สิตั้งขึ้นเกเรตัวบัดนี้ เอารถเทียบข้างเวทีแม่นต้องถ่ายใส่รถคันนั้น
ต้องท้ายจะรถคันนั้นก่อน
พอได้รถขนส่งซื้อได้นี่
บ่
รถคันนี้คือขนส่งตู้มา อืม
รถคันกรุงเทพเพิ่นบ่
แมน โอ้ได้เปิดซิ่งแล้วเฮามานี่
แสบตาเลย
แก้วแก้วแก้ว
คือว่าแสบตา
เสียบตาของไหมของไหม
โอ้หอมกินเจ๊กขนาด
หอมกินเจ๊ก เหลื่อมยาบยาบเลย
หอมกินเจ๊กเลยนี่
โอ้ย
พูดน่ะ
ใหม่ๆเลยตัวนี้พูดนะมงคลสตูดิโอป่ะนี่บ่ ยังนี่
วอเทค
วัดเทคอืม
วอดีอิสบุกเด้
โอ้
วอเทควะ
วอเทควอเทค
แสดงว่า
วอเทคหรือวาเทค คันอ่านเป็นภาษาไทยเนี่ยว่าเทคได้เนาะ W A ว่า V A กับว่าคือกัน
อืม
คือพ่อ
S O K นี่ศอก
เออ
ศอกเทค
สมัยตะกี้เรียนอยู่ป ห้า ป หกชื่อได้อยู่ <laughs> มหนึ่งมสามมาเรียนจักเทื่อภาษาอังกฤษเรียนหนีรถมสี่ห้าหกยังบ่ใกล้เลยบัดนี้
สาย
ภาษาอังกฤษติดศูนย์ตลอด
เอ่อรุ่น ราคาเกินนี่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้นะครับ คือฟ้าบ่พอ งานนี้เป็นงานแรกนะครับจักว่า
เว้ย
อืม
กูจักว่าเขาสิปราบพ่อแต่ก็จะไปเข้าตีแต่สั่งนั่นเล่นขัวเงาโลด
เปิดวงนะครับ
เออ นี่ครับพี่น้องเบิ้งครับลำโพงชุดใหม่ครับพี่น้องนี่ครับเบิ้งครับนี่ครับนี่เบิ้งครับได้พี่น้องเด้อเบิ้งเด้
อันนี้ป้ายทะเบียนครับ
อเอาบ่แม่นติ
ป้ายทะเบียนครับ
โอ้ดิจักแล้วฮะพี่น้องถือเลขกันจังไหน
สิบสองล้านนี่
นั่นแล้ว สิบสองล้านนี่นั่น
อันนี้ห้าล้าน
กับสิบสองกับสามสิบ
เออห้าล้านกับสิบสองล้านนะพ้นบอกแล้วนะพี่น้องเด้อเอานะพ้นพ้นบอกแล้วเลือก
เรียกเอาเรียกเอา
เอาเรื่องเอาที่เรื่องเอาเร็ว
เอาพี่น้อง เออขัดผู้ใดถือโอนในนะพ้นในจักหาหมื่นเก่าดอกแล้วป่ะ แล้ววันที่หนึ่งอ่ะ
อันนี้ สายบักต้องสายตู้เชื่อมบักต้อง
อืม
สายซิวตู้บักต้อง อันนี้ตู้ไม่
เอาจังซี่
จังได
เอาจังซี่เบาเอียกเฮา
เอาไปเลย
เฮาทายแต่ซ้ำนี่ซะก่อนตอนประกอบตอนยังให้ให้ช่องใหญ่เพิ่นมาลง
ว่าโหลดแยก
อืมอืม
เฮาเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าเฮาสิไปซื้อปลากระป๋องไปแกงเสร็จแล้วหิวข้าวแล้ว
เออ
เอา
เพราะว่า
เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องนะครับผมเนาะ
โหลดแอมโหลดแอมมันมีลูกแหลกเลย
เดี๋ยวขออนุญาต เอาไว้ให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วให้ช่องใหญ่สู่พี่น้องเบิ่งซะนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็
จาก
กำลังสิขนลง
ว่าแล้วว่า
ย้ายจากคันนี้ไปใส่คันนั้นเพื่อสิแต่งระบบนะครับ
การที่ผมเดิน มันไม่
อ๋ออยากจะ
เดี๋ยวจังไหนเออรายละเอียดจังให้ช่องใหญ่เพิ่นมาจัดการ เฮาก็แค่มาเบิ่งตอนเพิ่นเปิดซื่อๆดอก
ย้ายตู้จากคันหนึ่ง
อ่า เฮามาดมกินเจ๊กแล้วเฮาก็ไปซะตัวบัดนี้
ไม่เห็นเห็นเราก็หาเอ็มร้อยมาดิ
ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มร้อยมาให้เด้อทีมงานเฮา
ร้อย
เนี่ย
ตอนแนบกันก็เลย
เดี๋ยวเอ็มลอยไม่เพิ่นก่อนไปพอดีเราไปร้านค้าเอาเอ็มลอยมาฝากเพิ่นนำ อ่าเพิ่นว่าเอ็มลอยเด้อเพิ่นว่าได้กินอันได้กินกินเจี๊ยกแล้วเพิ่นว่า ได้จัดให้ได้จัดให้
ไอ้หลอยบ่มี ผิดหวัง
ครับผมผมมีผิดหวังครับเดี๋ยวไปจัดมาให้เพราะว่าสิไปซื้อปลากระป๋องอยู่
ฟังแต่ซื้อพันรวดนี่
อ่า ร้อยแคท
บ่มีหลอย
บ่มีร้อย
บ่มีหลอยแน่นอน
อ่าร้อยบ่มี ไปเลย อลังการงานสร้างเนาะเบาเอกเนาะอ้าวเปิดซิ่งแล้วมื้อนี้ได้กินเจ๊กแล้วโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเอาเอ็มร้อยมาเพิ่นก่อนบัดนี่ทีมงานเฮาดูแลกันไป นะครับนี่นะครับ จวดจาดฟาดเบิ่มรายละเอียดจังได๋เดี๋ยวให้ช่องใหญ่เพิ่นมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันนะครับการประกอบกันจังไดจังให้เพิ่นเบิ่งนํกันนะครับจานร้อยก็เอาซ้ำนี่เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะพอได้จวดจาดฟาดเบิ่มกันพี่น้องครับ ตั้งเวทีแล้วนะครับข้างสนามกีฬาบ้านแพงคือเก่าคือเดิมหมองเก่านั่นล่ะพี่น้อง นะครับ ผู้ใดสิไปสิมากะอยู่หมองเก่าหรือว่ามาบ่ได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์เอาเด้อพี่น้องเด้อ บัตรออนไลน์ก็ราคาหนึ่งร้อยแปดบาท บัตรหน้างานก็ร้อยเศร้าเท่านั้นพี่น้องครับเอา จะมามวนมาซื้อน้ำกันมืออื่นพี่น้องครับมืออื่น นะครับมื้อแรกเขาก็สิซ้อมใหญ่อีกรอบนึง อ่ะเพิ่นไปแล้วครับรถเพิ่นเลื่อนไปแล้วบัดนี้ เอาให้เพิ่นจัดการรถทั้งนี้พี่น้องครับ ไปเอาเอ็มร้อยไหมเพิ่นก็มาไปไปเอกมา ไปไปไปเอาละซ้ำนี่ เอาไว้ซองเงินเพิ่นไทยน้ำเนี่ย <laughs> มันสิเบิดก่อนเพิ่นกินเจ๊กอ่ะเออ ไปพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับสบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพอกันมืออื่นนะครับมวนเสือนหัวเซี่ยวกันนะพี่น้องเด้อนะครับมาฮอดแล้วเครื่องเสียงไม้ชุดละห้าล้านว่าสัตว์ปาดพี่น้องเอ้ย